หน้าได้ดี มีคนให้การสนับสนุน มีโอกาสได้รับตำแหน่งการงานที่ทำสร้างรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และทำให้มีโชคลาภที่ดี หากจะเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็จะอยู่ได้ สุขภาพเริ่มกลับมาดีขึ้น ครอบครัวคุยกันดี หาโอกาสไปทำบุญช่วยคนป่วยกายภาพ ซื้ออุปกรณ์ช่วยคนพิการ จะได้รับโอกาสที่ดี ธาตุน้ำใหญ่ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหก การงานเดินหน้าได้ดีมาก มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ การเงินเริ่มมีเข้ามา หากควบคุมได้ดี จะเริ่มมีเงินเหลือเก็บ และหากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก และจะนำพาให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก จะมีโชคใหญ่ สุขภาพที่เจ็บป่วยต้องไปหาหมอแล้ว ครอบครัวมีเรื่องไม่เข้าใจกันต้องยอมและขอโทษให้เป็น ไปบริจาคช่วยผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน จะลดการประทะธาตุไม้ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดและเลขแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แย่สุดๆ ธาตุไม้เล็ก คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดและต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานมีปัญหาติดขัดถูกเอาเปรียบ และต้องแก้ไขหลายครั้งกว่าจะจบได้การเงินมีแต่เสียออกไป เงินที่เข้าก็น้อยลง หากไม่ควบคุมให้ดี จะมีโอกาสสร้างหนี้ขึ้นมาได้ โชคยังพอมีบ้าง จากการเดินทาง สุขภาพจะมีปัญหาเส้นเอ็นและโควิด สิบเก้า ครอบครัวไม่เข้าใจกัน ทำได้ให้อยู่อย่างสงบ เรื่องต่างๆก็จะผ่านพ้นไป หาเวลาไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่หรือคนแก่ จะได้รับการช่วยเหลือธาตุไม้ใหญ่ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขแปด การงานเดินหน้าได้ แต่มีปัญหาและอุปสรรคให้ปวดหัว ต้องใช้ความพยายามที่มากกว่าจะสำเร็จ แต่จะมีงานใหญ่เข้ามา การเงินยังคงมีเข้าและออกอย่างสมดุล จะมีการเดินทางบ่อยๆ มีโชคปานกลางจากการเดินทาง สุขภาพต้องควบคุมเรื่องน้ำหนักตัวและสายตา ครอบครัวมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ทำให้อึดอัด หาโอกาสไปทำบุญกับคนป่วยทั่วไปตามโรงพยาบาล จะทำให้การงานไม่มีปัญหา ธาตุไฟ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าและเลขศูนย์ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดีมาก ธาตุไฟลุกโชน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าและต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานจะสำเร็จได้ง่ายขึ้น งานที่นำเสนอได้รับความสนใจ ได้รับการยอมรับและมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง การเงินคล่องตัวมาก เข้ามามากจนเลิกกังวล โชคลาภได้รับอย่างคาดไม่ถึงเป็นโชคใหญ่ มีโอกาสได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ที่ยืมไป สุขภาพต้องระวังเรื่องความดัน โรคหัวใจ ครอบครัวสุขสันต์ ทำได้ให้ไปบริจาคช่วยเหลือเด็กๆที่ป่วยตามโรงพยาบาล จะได้รับการยอมรับนับถือดี ธาตุไฟมอด คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ การงานดีทั้งปกติและที่ต้องแข่งขัน แต่ต้องไม่อวดตัวมากเกินไปจะถูกอิจฉา การเงินมีเข้ามามากและเพียงพอไม่เดือดร้อน มีโชคจากการแข่งขัน จะได้รับเงินจากลูกหนี้บางส่วน สุขภาพต้องระวังเรื่องความดัน ไม่โกรธ โมโห จะมีปัญหากับแฟนหรือคู่ครอง ต้องยอมและเอาใจหน่อย ทำบุญกับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายมา จะทำให้ปัญหาครอบครัวและแฟนน้อยลง และรักกันมากขึ้น ธาตุดิน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งและสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ดี มีภาระ ธาตุดินอ่อน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง และต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานที่ต้องทำมีมาก และต้องแบกรับงานอื่นๆเข้ามา ทำให้เตรียมและกดดันมาก งานที่ทำต้องปรับแก้จนเหนื่อย การเงินติดขัดบ้าง ต้องระวังการถูกหยิบยืมจะเป็นหนี้สูง โชคยังพอมีบ้างจากผู้หญิงกลางคน สุขภาพไม่มีปัญหา ระวังเรื่องการใช้กล้ามเนื้อ จะพลิกหรือยอกได้ ครอบครัวคุยกันได้ตามปกติ หาโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวจะสร้างความสุขให้ได้ ธาตุดินภาชนะ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขสอง การงานเหนื่อยและหนักเอาการอยู่ กว่าจะสำเร็จได้ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูง แต่ก็สำเร็จได้ การเงินมีเงินสำรองเก่าพอช่วยให้ผ่านไปได้ สุขภาพต้องระวังเรื่องการกิน อาจต้องเข้าหาหมอ เพราะเรื่องกระเพาะและระบบลำไส้ ระบบขับถ่าย การเดินทางให้รอบคอบระวังให้ดี จะมีโอกาสประสบอุบัติเหตุได้ ทำบุญกับโรงพยาบาล ตึกฉุกเฉิน จะทำให้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาลดน้อยลง ธาตุโลหะ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขสามและสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดีพอสมควร ธาตุโลหะอ่อน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขสามและต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานเดินหน้าได้และเริ่มเข้าที่เข้าทาง ขึ้นกับความรู้และความสามารถ แต่จบงานได้ การเงินเข้าออกพอดีกัน ไม่ฟุ่มเฟือยก็อยู่ได้ โชคมีบ้างตอนต้นเดือน ต้องระวังสุขภาพเรื่องผิวหนัง แพ้ ความร้อน ทานน้ำเยอะๆจะดี ระวังโควิด สิบเก้า ใครโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจ ครอบครัวคุยกันดี มีโอกาสพาผู้ใหญ่ไปทานข้าว หรือไปทำบุญคนชรา จะได้รับความเมตตา การงานก้าวหน้า ธาตุโลหะภาชนะ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ การงานดีมีความสำเร็จตามตั้งใจ ได้รับการยอมรับและมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งงาน หรือคนที่เรียนหนังสือมีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องเรียนต่อ การเงินไม่ติดปัญหา สุขภาพต้องระวังเรื่องระบบหายใจ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า และไข้หวัด โชคลาภมีโอกาสได้รับจำนวนมาก ครอบครัวอบอุ่นดี หาโอกาสไปทำบุญบริจาคช่วยคนไข้อนาถา หรือสัตว์ที่ถูกทำร้าย จะแคล้วคลาดเรื่องร้ายๆ